วันนี้จะมารีวิวโดรัชดาซิตี้อยู่ซอยประชาราษฎร์บำเพ็ญเจ็ดนี่เดินทางง่าย MRT ห้วยขวางแค่
คอน ที่ อยู่ที่ ใกล้
หกร้อยห้าสิบ เมตรใช้เวลาแค่
เล็ก
หก นาทีก็ถึงเดอะสตรีทรัชดา
ยังไม่พอ
ใช้เวลาไปเซ็นทรัลพระรามเก้าแค่ เจ็ด นาทีเท่านั้นพูดเลยว่าอยู่ที่นี่เดินทางง่ายหากินสะดวกของจริงห้องนี้มีขนาด
กล้า โดย
ยี่สิบแปด ตารางเมตรในราคาผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่
ใน
หก แบงค์เทาเท่านั้น
เอาจริงๆนะทุกคน
ห้องทำเลดีขนาดนี้มาพร้อมเครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์แบบที่เห็นนี้เลยถ้าปล่อยเช่าต้องมีหลักหมื่นแน่นอนห้องนี้คือผ่อนถูกกว่าเช่าไปอีกฉะนั้นใครลังเลเลยว่าอยากให้รีบบอกเลยว่าเฟอร์นิเจอร์ที่เขาใช้คือมาจากแบรนด์ชั้นนำด้วยนะทุกคนเครื่องใช้ไฟฟ้า
ที่ ถ้า แต่ เพราะฉะนั้น บอก เพราะ แม้กระทั่ง บอกเลยว่า
เขาใส่ใจแม้กระทั่งพื้นใช้กระเบื้องยาง
เพราะเขา
เอส พี ซีทนทานและกันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์จากนี้ยังกันลามไฟอีกด้วยน่าเชื่อว่าราคาดีงามขนาดนี้เต็มในเรื่องของการตกแต่งสุดๆ
ที่ นอก ไม่ แต่จะ และมี
ตู้เสื้อผ้ามาให้หนึ่งหลังตู้เสื้อผ้าที่มีกระจกในตัวเขาก็ให้เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่าง
เป็น และ
Air Carrier ตัวใหม่มาให้ด้วยหนึ่งตัวสามารถเปิดใช้งานได้เลย
สาม
ซึ่งผ้าม่านเขาก็ใช้ผ้าม่านสองชั้นกัน ยู วี อย่างดีระเบียงติดตะข่ายกันนกให้แล้วเรียบร้อยน้ำคือลายกระเบื้องน่ารักมากก็ยังให้เครื่องทำน้ำอุ่นไปฟรีหนึ่งเครื่องกลางแค่
โซน ห้อง และ ที่นี่ส่วน
สิบห้า บาทเท่านั้นสนใจรีบทักเลย
ใคร